นะฮะขอขยับขึ้นมาด้านข้างเวทีเลยนะฮะด้านข้างกรรมการของไม่มีใครอยู่เลยเนาะแล้วก็ด้านหลังก็เป็นแนวเก้าอี้แถวแรก นะครับเนาะจะขยับขึ้นมาข้างหน้าก็ได้นะครับนะยังได้อีกนะมามาติดกับขอบเวทีของผู้นำเสนอได้ได้เลยนะฮะ แต่ด้านข้างกรรมการขอไม่ไม่เกินแนวขอบประตูนี้นะครับขอขึ้นข้างหน้ามานะครับ ขยับได้นะครับทั้งหมด ขอบคุณครับ นะครับตอนนี้เรียบร้อยนะครับงั้นขออนุญาตต่อเนื่องนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเรียนเชิญทุกท่านครับพบกับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญครับ
เรียนคณะกรรมการที่เคารพ เด็กนำผู้ใหญ่หนุน พุทธคุณเป็นฐาน ชุมชนเป็นบ้าน อนาคตบุตรหลานเป็นหลักใจ รักษาศิลปวัฒนธรรมให้เป็นหนึ่ง ผมนายพรเทพเพชรน้อย นายอำเภอหัวตะพาน ประธานโครงการ To Be Number One อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ และคณะกรรมการโครงการซึ่งประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ขอนำเสนอการดำเนินงานโครงการ To Be Number One อำเภอหัวตะพาน เพื่อให้คณะกรรมการได้รับทราบดังนี้
อำเภอหัวตะพานได้น้อมนำโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีมาดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบสอง ภายใต้วิสัยทัศน์หัวตะพานเมืองปลอดภัยห่างไกลยาเสพติดกำหนดแนวนโยบายที่สอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดอำนาจเจริญ เน้นการพัฒนาชมรมกิจกรรมและการบูรณาการร่วมกัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย เยาวชนหัวตะพานเก่งดีมีความสุข เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีรถแมพมุ่งสู่มุ่งมั่นสู่การเป็นอำเภอ To be Number One ดีเด่น ระดับประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และพัฒนาสู่ระดับยอดเพชรในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการที่ครอบคลุมทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในระดับอำเภอ มีการกำหนดบทบาทหน้าที่ในการดำเนินงานอย่างชัดเจน มีการประชุมคณะกรรมการอย่างน้อยปีละสองครั้ง ซึ่งปีนี้ประชุมมาแล้วหนึ่งครั้ง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา อำเภอของเรามีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนา To be Number One ทุกปี โดยมีผู้รับผิดชอบทุกตำบลเข้าร่วมประชุม มีแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน ครอบคลุมตามสามยุทธศาสตร์ของโครงการ โดยมีแผนการดำเนินงานทั้งแผน หนึ่ง ปี สาม ปี และ ห้า ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อำเภอหัวตะพานได้บูรณาการกิจกรรม To be Number One จำนวน แปดสิบเจ็ด กิจกรรม งบประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกสิบ บาท
การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ของโครงการ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง การรณรงค์ปลุกจิตสำนึก และสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการรณรงค์ผ่านสื่อและผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น จัดรายการเพื่อใจวัยใส To be number one ผ่าน สวท อำนาจเจริญทุกวันเสาร์ เพจ To be number one อำเภอหัวตะพาน ทุกชมรมในพื้นที่มีเพจ Facebook ในการสื่อสาร รณรงค์ผ่านป้ายประชาสัมพันธ์ กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด และกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆในอำเภอหัวตะพาน ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า มีแผนการรณรงค์สร้างกระแสเดือนละหนึ่งกิจกรรมต่อพื้นที่ มีการจัดตั้งชมรม To Be Number One ในสถานศึกษาทั้งมัธยมศึกษา โรงเรียนขยายโอกาส อาชีวศึกษาครอบคลุมทุกแห่ง และประเภทชุมชนครบทั้ง แปดสิบห้า หมู่บ้าน มีศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ในสถานศึกษา มัธยมศึกษา และอาชีวศึกษาครบทั้ง สี่ แห่ง มีส่วนร่วมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมในอำเภอและจังหวัด การประกวด To Be Number One Idol การแข่งขัน To Be Number One Teen Dance Style ระดับจังหวัด และเป็นสมาชิกถาวรนิตยสาร To Be Number One ทุกปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งชมรมเข้าร่วมมหกรรมระดับจังหวัด เพื่อคัดเลือกเข้าประกวดระดับภาคปีละ สอง ชมรม และเพิ่มเป็น สี่ ชมรมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจแก่เยาวชน มีแผนอบรมพัฒนาศักยภาพสมาชิกแกนนำชมรมระดับอำเภอปีละหนึ่งครั้ง แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมโรคจึงมีการอบรมแยกเป็น สาม โซน ปัจจุบันดำเนินการไปแล้ว หนึ่ง โซนจำนวน หกสิบห้า คน อบรมเยาวชนต้นกล้าความดี To Be Number One ในสถานศึกษาจำนวน หนึ่งร้อย คน สนับสนุนให้สมาชิกได้เข้าร่วมค่ายพัฒนาสมาชิกสู่ความเป็นหนึ่ง To Be Number One Camp ปีละ สอง ครั้ง การดำเนินงานตามโครงการใครติดยายกมือขึ้น โดยอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกชมรมในพื้นที่ มีระบบการค้นหาผู้เสพผู้ติดผ่านครอบครัว To Be Number One ประสานความร่วมมือกับคณะกรรมการหมู่บ้าน ในสถานศึกษามีกิจกรรมช่วยช่วยเพื่อน เพื่อให้การเฝ้าระวังและช่วยเหลือ มีการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด ปีการศึกษาละสองครั้ง หากตรวจพบ มีการทำข้อตกลงร่วมกันระหว่างผู้ปกครองสถานศึกษาและชุมชน โดยส่งต่อเข้ารับการบำบัดที่โรงพยาบาลหัวตะพาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรวจ สี่ร้อยสิบเจ็ด รายไม่พบผู้เสพสารเสพติด ด้านการฟื้นฟูจิตใจ ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดบ้านเก่าบ่อ ซึ่งเป็นสถานบำบัดยาเสพติดจังหวัดอำนาจเจริญ อบรมพัฒนาจิตใจให้กับเยาวชนกลุ่มเสี่ยงปีละสองครั้งจำนวน สองร้อย คน ได้มีการจัดเก็บข้อมูลและติดตามประเมินผลของชมรมในระดับอำเภอ ยุทธศาสตร์ที่สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการสนับสนุนกิจกรรมสำหรับเครือข่ายในระดับอำเภอ มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานระดับอำเภอปีละสองครั้ง สามสิบสอง ชมรม ระดับจังหวัดสองครั้ง ระดับภาคหนึ่งครั้ง และระดับประเทศหนึ่งครั้ง เข้าร่วมสัมมนาเครือข่าย To Be Number One ระดับประเทศทุกปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเครือข่ายจังหวัดสุรินทร์ สระบุรี อุบลราชธานี และร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายจังหวัดอุดรธานีและขอนแก่น มีการประชุมเพื่อมอบนโยบายการดำเนินงานแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปีละหนึ่งครั้ง กำหนดให้โครงการ To Be Number One เป็นวาระของอำเภอหัวตะพาน กำหนดแนวนโยบายร่วมกันให้ข้าราชการพนักงานลูกจ้างส่วนราชการสวมเสื้อ To Be Number One ในวันพฤหัสบดี กำหนดให้วันที่ สิบสองถึงสิบแปด เมษายนของทุกปีเป็นสัปดาห์ To Be Number One และกำหนดให้วันพฤหัสบดีที่ สาม ของเดือน เป็นวันจิตอาสา To Be Number One ของอำเภอหัวตะพาน มีการขับเคลื่อนผ่านคณะกรรมการพชอ ในประเด็นอำเภอคุณธรรม มีการวางแผนควบคุมกำกับติดตามการดำเนินงานผ่านการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน การประชุมหัวหน้าส่วนราชการ และคณะกรรมการศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดทุกเดือน มีศูนย์ประสานงานโครงการระดับอำเภอที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ และระดับตำบลที่รพสตทุกแห่ง เพื่อจัดเก็บข้อมูล และมีการรายงานจังหวัดผ่านระบบอำนาจ จี ไอ เอส มีการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากรผู้รับผิดชอบโครงการในรพสตทุกแห่งปีละหนึ่งครั้ง
ในด้านการสนับสนุนงบประมาณดำเนินงาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดทำแผนเพื่อสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานจำนวน แปดสิบเจ็ด กิจกรรม เป็นเงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกสิบ บาท ด้านการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในอำเภอหัวตะพาน ในการกิจกรรมทุกครั้งคณะกรรมการ To Be Number One ระดับอำเภอ ให้ความสำคัญเห็นได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง มีแผนงานโครงการระดับอำเภอ และทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่ชัดเจน มีระบบเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารผ่านศูนย์ประสานงานโครงการ To Be Number One ทั้งอำเภอและตำบล ด้านผลการดำเนินงานปัจจุบันมีศูนย์ประสานงานโครงการครอบคลุมทั้ง แปด ตำบล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ของโครงการจำนวน แปดสิบเจ็ด กิจกรรม ดำเนินการมาแล้ว หกสิบ กิจกรรม คิดเป็นร้อยละ หกสิบแปดจุดเก้าหก มีจำนวนสมาชิกในกลุ่มเป้าหมายหลักอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละร้อย มีชมรม To Be Number One ในสถานศึกษา มัธยมศึกษา สาม แห่ง อาชีวศึกษา หนึ่ง แห่ง โรงเรียนขยายโอกาส หก แห่ง โรงเรียนประถมศึกษา สามสิบหก แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ห้า แห่ง ชมรม To Be Number One ในกลุ่มอสม แปด ชมรม และชมรม To Be Number One กศนตำบล แปด ชมรม ในสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษา มีศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ที่มีคุณภาพ มีกิจกรรมต่อเนื่องให้บริการโดยอาสาสมัครศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ที่ผ่านการอบรม ซึ่งได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ และโรงพยาบาลอำเภอหัวตะพาน ส่งผลให้ชมรม To Be Number One วิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน เป็นชมรมกลุ่มต้นแบบระดับเงินระดับประเทศ กิจกรรมครอบครัว To Be Number One เป็นกิจกรรมเด่นของอำเภอหัวตะพาน พัฒนาต่อยอดกิจกรรมจนเป็นที่ยอมรับ ได้รับรางวัลผลงานทางวิชาการดีเด่นของจังหวัดอำนาจเจริญ
ด้านผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมจากการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ปัญหายาเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชนอำเภอหัวตะพานลดลงเปรียบเทียบกับข้อมูลการจับกุมการบำบัดรักษามีชมรม To Be Number One ต้นแบบจำนวนสองชมรมชมรม To Be Number One วิทยาลัยเทคนิคหัวตะพานรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบเงินและชมรม To Be Number One ชุมชนโคกเลาะรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบเงินปีที่สองมีเยาวชนต้นแบบ To Be Number One Idol เป็นตัวแทนจังหวัดทั้งหมดห้าคนมีบุคลากร To Be Number One ดีเด่นระดับประเทศหนึ่งคนระดับจังหวัดสี่คนแกนนำชมรม To Be Number One ทุกระดับได้รับโอกาสทางการศึกษา ได้รับทุนการศึกษาและการเข้ารับทำงานในหน่วยงานต่างๆ กิจกรรมเด่นได้แก่กิจกรรม To be Number One อำเภอหัวตะพานเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เป็นกิจกรรมที่จะพัฒนาให้เกิดความยั่งยืน เพื่อให้สมาชิก To be Number One อำเภอหัวตะพานมีกิจกรรม ร่วมกันก่อให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชน รักและเทิดทูนในสถาบันหลักของชาติ มีความเสียสละและเห็นคุณค่าในตนเอง มีกิจกรรมจิตอาสาเดือนละหนึ่งครั้ง ครอบคลุมทั้ง แปดสิบห้า หมู่บ้าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขยายการดำเนินงานสู่อำเภอลืออำนาจอำเภอเมือง และครอบคลุมทั้งจังหวัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความต่อเนื่องจากการดำเนินกิจกรรมตลอดระยะเวลา สิบสอง ปี ได้ส่งชมรม To be Number One ในสถานศึกษาและชุมชน เข้าร่วมประกวดในระดับจังหวัดภาค และประเทศอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปัจจุบัน อำเภอหัวตะพานได้นำเอาแนวทางโครงการเป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและแก้ไขปัญหาพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของเยาวชน ผ่านคณะกรรมการพชอขับเคลื่อนไปพร้อมกันทุกด้าน ความภาคภูมิใจสูงสุดของชาวอำเภอหัวตะพานคือการรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิง อุบลราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานโครงการที่เสด็จเปิดศูนย์เพื่อนใจชมรม To be Number One วิทยาลัยเทคนิคหัวตะพานในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจคืออำเภอหัวตะพานได้รับการคัดเลือกเป็นอำเภอ To be Number One ดีเด่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ปีซ้อน
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ พวกเราชาวหัวตะพานจะก้าวเดินตามแนวพระปณิธาน เสริมสร้างพลังกายพลังใจ ให้เยาวชนหัวตะพาน เป็นคนเก่งดีมีความสุข มีจิตใจที่แข็งแกร่ง เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้เป็นอำเภอ To be Number One ดีเด่นระดับประเทศให้ได้ ขอบคุณครับ